สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้มาเดินสำรวจทุเรียนของน้องสาวครับ ที่เห็นนี่คือ ทุเรียนหมอนทองอายุ 4 ปี 2 เดือนครับ ปลูกเดือนตุลาปลายเดือนตุลาของ ปี 64 ปี 63 ครับ 4 ปี 2 เดือนครับ มีดอกนะครับมีดอกปีที่2แล้วครับ เขามีดอกครั้งแรกตั้งแต่อายุ3 ปีแล้วนะครับ แต่ ไม่ติดลูกครับ รอบนี้มาเต็มครับ รอบแรกเขามีดอกอยู่ประมาณ2 พวงครับไม่ติดลูก รอบนี้มาเยอะเลยครับ นะฮะ ถ่ายย้อนขึ้นบนอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะมันย้อนแสงขึ้นไปนะครับ สวยงามครับ4 ปี 2 เดือน น้องสาวปลูกได้ผลครับ ปีนี้เขาเป็นตามเป้าครับ7 ต้นครับ สวยงาม กิ่งเล็กๆข้างบนก็ออกนะครับ กิ่งเล็กๆ ต้นนี้ สุดยอดนะดูกิ่งเล็ก กิ่งที่บางคนบอกว่ากิ่งเทียมกิ่งเทียมครับ กิ่งเทียมเนี่ยนะฮะนี่ก็ เขาก็ว่ากิ่งเทียมครับ กิ่งเทียมออกดอกดีครับ นะ ฝีมือครับฝีมือ เยอะครับตัวนี้ น่าจะได้อยู่สัก10 ลูกครับ แค่กิ่งละลูก กิ่งละลูกก็ได้ละ10 ลูกครับ บางกิ่งกิ่งใหญ่ก็ได้อยู่2 ลูกครับ ตอนนี้มีประมาณ10 กว่ากิ่งครับ อันนี้ก็มาแล้วครับ ดูครับ ไม่ได้ทำสารไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ สารแพ็คคงแพ็คโคไม่มีมีแต่การ ให้น้ำกักโศกอย่างเดียวครับ มีแต่บริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับ น้ำถึงน้ำดีได้จังหวะลมหนาวมา มันก็มีดอกให้ครับ นะฮะ นะครับ10 กว่ากิ่งครับ จะตามมาอีกเยอะครับ สุดยอดนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆครับพามาชม ทุเรียน 4 ปี 2 เดือนครับ มีดอกให้เห็นแล้วครับทีนี้ก็ลุ้นให้มีลูกครับให้ติดลูก เยอะๆ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ